สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ thaninthrachannel นะคะ ตัวนี้เป็นเคส หนังนุ่มนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนพวกหนังนัปป้านะคะ ตัวเนี้ย เก่งจะทำความสะอาดช่วงนี้นะคะ ช่วงมุมนะคะ มันเป็นรอยเสียดสีกับ เสื้อผ้าเนาะ ส่วนมากเนี่ยกระเป๋าเนี่ยที่ดูดสีเนี่ยก็จะดูดสีจากกางเกงยีนนะคะ แต่อันนี้มันไม่ถึงกับดูดสีนะคะ มันแค่เสียดสีกับเสื้อผ้าแค่นั้นเองนะคะ นิดเดียวเองเนาะก็ เก่งจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวลบหมึกนะคะ ตัวลบหมึกเนี่ยมันจะลบรอยเสียดสีได้นะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีรอยเปื้อนตรงนี้นิดนึงเนาะ จริงๆเลยมันจะเงาเงาทั้งสองมุมเนาะ มันจะเงาเงาเทาๆ แต่เวลาดูในรูปเนี่ยเหมือนมันเปื้อนเยอะเลย เก่งขอเช็ดข้างนี้ก่อนนะคะ โอเค มันก็สว่างขึ้นเนาะ เพราะจริงๆกระเป๋าสีขาวมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ที่ว่าจะมีรอยเปื้อนเนาะ แล้วก็ใช้เป็นโฟมนะคะ เก่งใช้ตัว Clean and Care นะคะ พอลงไปปุ๊บเนื้อโฟมหายหมดเลย โอเค หนังดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ จริงๆ ส่วนที่เปื้อนเยอะนี่จะเป็น ตรงสายเนาะ รอยเสียดสีตรงสายเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ทีนี้รอโฟมแห้งนะคะ แล้วก็บำรุงเนาะ อันนี้ไม่มีอะไรมากเลย เป็นลูกค้าแค่ให้ทำความสะอาดคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเก่งขอทำสายให้ลูกค้าก่อนเนาะ ตัวบำรุงเก่งใช้เป็นเดลิเคทเนาะ ก็ลงทั้งใบไปเลยนะคะ ตัวนี้เก่งใช้ผ้าสีเทาเพราะว่าลองแล้วนะคะ สีมันไม่ตกเนาะ แล้วก็ตัว Delicate เนี้ยมันเป็น ครีมที่ว่า sensitive นะคะ ก็คือใช้ได้เนาะ โอเคค่ะเนาะก็ใบนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ทำความสะอาดคร่าวๆแค่นั้นเองเพราะจริงๆน้องไม่ได้เปื้อนมากนะคะ ลูกค้าอยากให้ทำความสะอาด แล้วก็บำรุงนะคะ ก็ยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับกระเป๋านะคะ หรืออยากส่งซ่อมส่งสปานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดได้ล่างใต้ ก็สามารถติดต่อได้ในรายละเอียดใต้ล่างวิดีโอนะคะ ก็จะมีชื่อเพจ Facebook อยู่ลูกค้าสามารถแอดเข้าไปแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้เกี่ยวกับ Moschino ใบนี้เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย